จากตอนที่แล้วที่เราได้ช่วยเดซี่และซ่อมหุ่นยนต์วัวกระทิงทำให้เราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสวนสนุกแห่งนี้ และเรากำลังเดินทางไปปราบเจ้าโทมัส จะเป็นไงนั้นกดไลค์ให้ด้วย โอ้วิทยุโคตรดี
เดิน
ไปกันเลย ไปจัดการเจ้าโทมัสที่ทำให้โลกใบนี้ปั่นป่วน เอ๊ะเราต้องไปทางไหนหรอ
อืมตรงนั้นมีแสงสว่าง
เออตรงนี้มีเฮียอะไรมาเดินมาด้วย มึงกลับลงไปเลยเฮียมึงมาจากทางไหน มึงกลับลงไปทางนั้นเลย โอ้ มันโผล่มาเยอะๆเลยน้องปิ่นอ่านภารกิจดิเขาให้ทำอะไร
ไม่รู้มืด
อ่า งั้นน้องปิ่น
อืมวาร์ปได้
น้องปิ่นยืนดูทางให้พี่แล้วกันนะด้านหลังอะ
มืดอะโอ้โหโคตร
Search for
โคตรเยอะเลย
control room and clear all
เอ้ยมันมืดอะมองมองไม่เห็นเลย
all the animatronic อ้าเหี้ยหนังสยองขวัญ กูต้องตกใจไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยยังกับหนังซอมบี้
อืม หลบมุมหลบมุม
อ่ะอายาเมเต้
อะไรเนี่ย
โดนมันลุมนะสิอ่ะกูจะตายแล้ว
โอ้มันมืดอะอือกระเด็นเลยอู้บินได้อู้
ยังไงห้อง อ่า มันเยอะเลย ห้องมันเยอะเยยแหลกมาก
อะไรเนี่ยจุออน
ออกไปนะอ้า <laughs>
โอ้นี่
โอ้ ตกมาตาย
โคตรมืด
แต่ไม่ตาย ตกมาเหมือนจะตายแต่ไม่ตาย โอ้ สแตนมันมีเยอะเกิน
มืดอะมองอะไรไม่เห็นอยู่ไหนอ๋ออู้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 
หาห้อง control room ให้เจออะปิ
อู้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 
โอ้โอ้ มันวิ่งเร็วด้วย เออ ยาเมเตกุดาไซ
หลักการสิ่งที่คือ
ยาเมเตกุดาไซ
หลักการตายเกิดใหม่
อ่า
มีเกาะตายเกิดไม่มีโอเค
อ่า แอะตาย โอ้
อืมรอดมาได้ไง Amazing
โอเคงั้นกูหา control room แป๊บ yes นี่เป็นทางออกเหรอ หรือว่าอะไร ต้องหา control room ให้เจอ
โคตรจะมืดอ่ะ
มึงมองไม่เห็นจริงดิ ก็มองไม่เห็นนะ
อืม
งั้นมาทางนี้ดีกว่า มันเป็นเขาวงกตเลยฮะ แล้วสแตนพี่หายตัวได้
เพิ่มแสง
อ้า แมน <laughs> โอรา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 คิดว่าวิ่งเร็วมึงเก่ามากเหรอ
แป๊บเพิ่มแสงอยู่ โอเคเพิ่มแสงโอ้มองเห็นแล้ว
เอออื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 อเข้ามาเลย เข้ามา มันตีระยะไกลได้ด้วยฮะ
ย้อนเสะมันต้องไปเล่นตอนนี้
อืมพี่ตีมันไม่โดนเลย ลุมมันปิ่น ลุมมัน ลุมมัน ลุมมัน
เปิดเปิดข้างล่าง
ไม่เป็นไร ลุมมัน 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 ลุมมัน
โอ้โห
ใช้ยารีเจน ตรงนี้อะไรอ่ะ อ่ะมีคนทำความสะอาดห้องน้ำอยู่โดยไม่ต้องโดยไม่โดนหุ่นยนต์ทำร้ายด้วยนะ
อืม
โคตรแย่ นี่อะไร
โอ้มาเป็นฝูงเลยโอ้
เครื่องดื่มเหรอ สักครู่นะ เฮ้ย มึงทำอะไร มึงคิดว่ามึงเป็นหุ่นยนต์แล้วมึงเก๋ามากเหรอ ไอ้เหี้ย มานี่ come on man โอ้ยอย่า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 
ไปสู้ตรงท่อระบายน้ำสิเดี๋ยวก็ตกตายกันพอดีหรอก
เอา <laughs> ตายแล้ว มานี่ มึงคิดว่ามึงฆ่าคนได้มึงเก่งมากเหรอ ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
ปืนหายปืนอยู่ไหน
อ่ะวิ่งมาทางเดิมมันเป็น
เลือดตกท่อ
มันมาแล้วครับเป็นตัววิ่งเร็ว อ๋อ เราต้องหาลูกเพชรบอลมันยิงมันด้วยมั้งแม่งโคตรเยอะเลยเหี้ยอือเออตีไม่โดน ปินมีลูกเบสบอลอยู่ไหม
อืม
โอเค ยิงไป ยิงไป ยิงต้านไป เดี๋ยวพี่ถ่วงเวลาด้านหน้าให้ มึงดูถูกตัวแทงระดับโลกอะ <laughs> อือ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 ไอหุ่นตืดไอหุ่นตืดมานี่เลยเขามอนแมน คิดว่ามึงตีแรงแล้วมึงเก่งมากเหรอ
ไม่ตามเป็นฝูงเลย
Deja vu I'm just been the end before นี่ไง นี่คือ control room เออ
เอาที่เรา
มันคานอยู่ด้านใต้แล้ว hitbox มันเปลี่ยนด้วย hitbox มันเปลี่ยนด้วยไง เลือดมันก็เยอะด้วยนะ เหมือนมีสอง stretch เอ่อ เมื่อกี้เขาให้ทำอะไรนะแป๊บนึงขอดูก่อน นี่คือ control room
ที เอ็น ที
ระเบิดทิ้งอ่ะ จริง เอ๊ะอ๋อ control room อยู่ด้านบน นี่นี่นี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม
นี่นี่นี่ขึ้นทางนี้แน่เลย เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอหรือว่าเราต้องหาทางขึ้น control room ด้านบนวะ น่าจะมีทางขึ้นอยู่นะ
ไม่คิดเลย
ใช่ มืดมาก โหลนี่ใช่ลิฟต์หรือเปล่าครับ <laughs> มันขึ้นยังไงล่ะ มันต้องมีทางขึ้นสิ มี control room อยู่ด้านบนน่ะ แล้วเราขึ้นยังไง
อืม
หรือว่ามันต้องไปอีกทาง เป็นไปได้ที่เราต้องไปอีกทาง
โอ้นั่นไง
น่าจะต้องไปอีกทางอะปิ่นอันนี้ดิ
อือมีจอห์นซีน่าลงมาแล้ว
วิ่งปิ่นวิ่ง ปิ่นวิ่งเร็วปิ่นวิ่ง run run วิ่ง <laughs> วิ่งดิ yes วิ่ง ไปตีมันให้มันเดินเร็วขึ้นทำไมเราโท
จอห์นซีน่ามันเดินเร็วขึ้นเหรอ
เออ <laughs> วิ่งปิ่น
นะ
วิ่งวิ่งมานี่มานี่ ก่อนอื่นรถ
มันมืดเลยอะมองไม่เห็น
มานี่มานี่ เราต้องซื้อเครื่องดื่มวิ่งเร็วก่อน เครื่องดื่มเพิ่มความเร็วแสง
เฮ้ยมีของขายตรงนี้ด้วย
ใช่ ซื้อลูกเบสบอลมายิงเล่นแบบ สักสองชุด มา เหี้ยตรงนี้แม่งก็มืดจริงอ่ะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีหรอกแม่งมืดไม่มีทางไปต่อ ไม่สงสัยว่ามันมีทางเข้าอื่นหรือเปล่า อืม ลองไปอีกทางที่พี่เคยมาดีกว่า มานี่มานี่ ที่ห้อง control room น่าจะต้องเข้าฝั่งนี้แน่เลย control room มันอยู่ฝั่งนี้ พี่ว่าแล้วมันต้องผ่านทางตรงนี้จริงด้วย เอ่อ มีหุ่นถือป้ายอยู่ ปลาฉลามคืออยู่ไหนเหรอ ฉลามน้อยกูอะ <laughs> ไม่นะ Baby Shark กู Shark Head กูไปแล้ว นี่ปิ่นมานี่มานี่ โอ้โอ้ยตกใจหมด <laughs> โอ้ย ตกใจสัตว์เลี้ยงตัวเอง
โอ้มีคน
ตัวนี้ไงมันคือสแตนร่างจริงโทมัส โอ้
นี่คือ
ไม่ไม่ไม่มันอีกตัวหนึ่ง
ตีโคตรแรง
ออกไปนะ อย่าเข้ามานะโทมัสสิ
มาสู้กันตรงสว่างสว่างหน่อยเร็ว
โอ้ มันมีลูกน้องด้วยอ่ะ
มันเป็นฝูงเลย นี่ยิ่งกว่าหนังซอมบี้
คิดว่าฉันวิ่งช้าอย่างนั้นเหรอ นี่มานี่เลย นี่ไงโทมัสตัวหุ่นตัวนั้นอ่ะ ตัวใหญ่ๆนะ
อืม
มันมีร่างต้นด้านหลังปิ่นร่างต้นมันอยู่ด้านหลัง <laughs> ผู้สแตนมาเจอกับผู้ใช้สแตนหน่อยเป็นไง
โอ้มันมืดไปสู้ตรงสว่างสว่างหน่อยเร็ว
นี่ไง นี่แน่ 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 คิดว่าเป็นผู้ใช้สแตน โอ้โอ้วิ่ง
เอาจริงมาเลย
เออ โอเค วิ่งมาที่ control room
เราอยู่ข้างเราลงไปสุดแล้วเราไม่เคยทำอะไรนายเลย
ปินทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะพี่ซื้อของกินมาไม่พอ แต่ช่างมันเถอะ เรามาจัดการเจ้าสแตนโทมัสดีกว่า ไปเลย ไปเลยร่างต้นของจัดการร่างต้นของเจ้าสแตนโทมัสกัน <laughs> ไปเลยสแตนของฉันชาร์คเฮด
ดูที่จริง
ปินมาร่วมสู้เร็วปินมันจะตายแล้ว ไปเลยสแตนของฉันวูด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 ู
น้องมันคือการฆ่าน้อง
มันคือสแตน เราต้องจัดการที่ร่างต้น เพราะว่าสแตนของมันเป็นสแตนอัตโนมัติ สแตนอัตโนมัตินั้น ตัวนี้จะเกิดออกมาไม่สิ้นสุด ไปเลยตายเย่ชนะละ easy เรียบร้อย แป๊บหนึ่ง
โอเคจะไม่มีหุ่นอะไรมาไล่ฆ่าเราแล้วใช่ไหม
โอเค เดี๋ยว หวังว่าคลิปที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้จะไม่เป็นไรนะ โอ้ shit man มึงเซอร์ไพรส์กูอีกแล้ว <laughs> กูขึ้นมาแม่งก็วิ่งมาเซอร์ไพรส์ แบบเซอร์ไพรส์มาต fuck โอเคดี พี่หนีรอดพอดีเลย ย่า man <laughs> ยังไงปิ่น Stand น้องปิ่นนะชีฟชีฟชีฟ electric นะ อยู่นู่น
ไหนอะไม่ได้เอาลงไปด้วย
ฮะ
ไม่ได้เอาลง
นี่ไงอยู่นู่นไงยืนอยู่นู่น นะดูหน้าพี่นะเดินอยู่ตรงนู้นไปเอาไป Stand มึงอะ <laughs> ชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เย่อะไรนะ ride a roller coaster throw tennis ball เข้าเข้าไปแล้วก็ไปขี่ roller coaster สร้างเอาสักกูสับสนเลยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ roller coaster อยู่ด้านบนตรงนู้นหรอวะ กูว่ามันอยู่ด้านบนตรงนี้นะ นี่ไงตรงนี้มันก็เขียนอยู่ว่า roller coaster <laughs> อีเหี้ยปิ่นมันทำกูสับสนว่ะ กูก็ว่าอยู่ถ้าเดินออกแล้วมันจะเป็นถ้าเดินกลับไปมันจะเป็นทางออกนี่หว่าถ้าอยู่ตรงข้ามทางออกมันจะเป็นเครื่องเล่น เออ <laughs> แม่งอีปิ่นหลอกกู
อะไร
นี่ roller coaster อยู่นี่ เดี๋ยวซื้อ ที่นี่ก่อน
ไม่เคยไม่
พร้อมเล่นหรือเปล่าปิ่น เนื้อมันต้องเล่นได้แค่คนเดียว มานี่มานี่มานี่
ปืนหาย
นั่งลงดีมาก โอเลย
เอาขี้เกียจเพลงเหอะ
งั้นพี่ขี่ minecart ก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้มันขึ้นไว้ ride minecart ได้นี่หว่า ride minecart เอาเฮ้ยไปเฉยเลย โอ้
ไม่รู้
ปิ่นช่วยด้วย ปิ่นวิ่งตามมาเลยปิ่น
ถามคนเดียว
เหมือนมันจะขึ้นได้คนเดียวนะ มันเป็น minecart
นี่ตกท่อตกท่อ
โอ้แมน <laughs> มันให้ยิง
ไหนมีไม้ค้าอีกอันแล้วเป็นไง
มีอีกอันนะ
เออ
Nice
เราจะทิ้งหาลูกชิ้นระดับโลก ไม่ยิงอะไร
มันให้ยิงป้าย
โดนสกัดอัน
โอ้ โคตรยากเลยครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีต้อง
ยิง
ต้องสังเกต
ไง
ยิงไม่โดนด้วย อ่า มันจะยิงอันด้านข้าง ก็ยิงไม่ได้วะ เออ มันต้องกดค้างเนาะ เวลายิง เอาเป็นว่าเราเล่นให้ดูแล้วกันนะ ว่าแบบ มันต้องอยู่ด้านข้างแน่ๆเลย ดูดิ
ยิงไม่โดน
นี่กูมองไม่เห็น อยู่นู่น
ไหนไม่ไม่ไหน
ปืนเป็นไง nice shot nice hit
ไม่ได้ยิงโดน
โอ้ยิงไม่โดนด้วยนะ ปืนฉายา nice shot nice hit ต้องเป็นธนูเท่านั้นไม่ใช่ของปลา
มองอะไรไม่เห็นเลย
<laughs> อุระอุระอุระ ถ้าลูกหมดแล้วมันก็ไม่มีให้สินะ โอ้โหยิงโดนด้วย เจ๋ง เฮ้ย เหมือนจะวนกลับมาจุดเริ่ม โอเค ลูกหมดละ ยิงต่อไม่ได้ละ <laughs>
ยิงไม่โดน
ก็จะวนกลับมาที่เดิม ใช่ วนกลับมาที่เดิม ฟืบ ก็แตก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  อ่า พี่เจอสแตนน้องปิ่นอะ
ว่า
เรียบร้อย อ่า กลับมาละ น้องปิ่นเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอเค เดี๋ยวพี่รอ
Woo! Looks like you had a dynamite blast of a time.
เป็นไมเบรส
I think Reginald's prepared some kind of grand opening ceremony. Sounds like fun. I'll meet you there.
ปึ๊บ ว้าว เหมือนว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จแล้ว แหลกจังว่าเฮ้ย ใช่แหลกเพราะว่าพุ อะไรนะ โอ้ฉากจบ แหลกมาก แหลกโคตร ทาดา โอ้ ไม่อยากขยับเลย ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ มันแหลก แหลกมากเลย กันไกลอย่างใหญ่เลย เปิดปาร์คแล้ว เย้ ปึ้ม เรียบร้อยครับ ภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี ทำสี่ part จบจริงๆตั้งใจจะทำสาม part เพราะมันมีสามดินแดนไง <laughs> ไม่ไม่รู้ไม่คิดว่า part part แรกจะต้อง เล่นสอง step เขาจะพูดอะไรนะแต่ผมไม่ค่อยได้ยิน พูดพูดพูดว่าอะไรนะ
Ah, there you are. You better not be thinking of leaving like me last birthday.
มีมี นกตัวนั้นด้วย
Ah, I'm just kidding. You've more than earned your own ship. I'm sure I'll be seeing you sailing around on the high seas.
ใช่ ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงอะ
Oh, it's so lovely to see everyone happy.
เสียงบางตัวมันหายไปด้วย
Hey, you know the mini game's still open if you want to win more prizes.
Okay, okay, that's enough. Don't all bombard the poor soul all at once. Leave your pass. Enjoy. Over.
ตัวสีทอง ได้ตัวสีทอง เฮ้ย ticket สีทองอ่ะ ปิ้ว ปิ้ว โอ้ทีนี้เราก็ปลดล็อกเราก็เข้าไปเล่น โซนสองสามโซนสามโซนทั้งหมดได้แล้วนะครับ ชอบนะชอบ part นี้มากเลย <laughs> หุ่นโคตรน่ากลัวเลย บอกตรงๆเลยนะ เย้ โอ้แหลกมากเลย <laughs> มันแหลกแล้วตัวเราตกลงมาด้วยนะ <laughs> The Theme Park จบแล้ว End <laughs> O Review นะฮะ O Review Studio โอ้แล้วกูตก อ่าฮะ โอ้ มีสนามแข่งรถด้วย โอ้แมน <laughs> โอ้ย เซอร์ไพรส์มาก Race around the track Find the Hang Givner <laughs> ดูดิ <coughs> เหมือนเล่นเล่นเรื่องจบแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำต่อนะครับผม โอ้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  Search the mask for coin เขาวงกตหาเหรียญหาเหรียญในเขาวงกต โอเค มันแหลกมากเลยนะ cutscene cutscene ทำให้ตัวเราตัวเราลอยอ่ะ <coughs> มันแบบ ให้ตัวเราลอยแล้วขยับแบบมันแบบมันแหลกนะ มันทำค่อนข้างยาก Learn more price Earn more price Export and sustain อืม อ่านี่ก็ support having ranking telling a friend check แล้วก็คอนเทนต์นี้อะไรพวกนี้เนาะ อังกฤษอ่านไม่ออก โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับ part หน้า จะเป็น map อะไรนั้นโปรดติดตามชมครับผม บ๊ายบาย เย้